ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1,800,000 บาทนะครับจะได้รับ การันตีถูกรางวัลทุกงวดรวม 23,280 บาทนะครับรับไปเลยนะถูกรางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันสลากออมสินพิเศษ1ปีสลากออมสินพิเศษ1ปีทั้งแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับลุ้นรางวัลใหญ่มูลค่า70ล้านบาท1รางวัลในวันที่16กรกฎาคม2568และก็รางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทในทุกๆงวดนะครับฝากได้ที่สลากที่ธนาคารออมสินเงินต้นไม่หายได้ดอกเบี้ยและได้ลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ สำหรับรางวัลพิเศษนะครับผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล1ปีและแบบสลากออมสินพิเศษ1ปีแบบใบสลากนะครับ รางวัลพิเศษ ออกจำนวน2ครั้งด้วยกันครั้งที่1นะครับจำนวน30รางวัลในเดือนพฤษภาคม2568เป็นเงินรางวัลนะครับ1ล้านบาทจำนวน รวมรางวัลคือ30ล้านบาทนะ30รางวัลด้วยกันแล้วก็ครั้งที่2ก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับก็คือ เงินนะครับรางวัลพิเศษ70ล้านบาทนะรวมเป็น31รางวัลรวมมูลค่า100ล้านบาทโอ้โหครั้งที่2นี่70ล้านบาททีเดียวเลยนะจริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะจะได้มีโอกาส ลุ้นๆกันเยอะๆขึ้นนะครับหลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะ นะอ่ะ ในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษครั้งที่1ต้องเป็นผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล1ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ1ปีใบสลากนะครับระหว่างวันที่1เมษายน2568ถึงวันที่15พฤษภาคม2568นะครับคือต้องฝากระหว่างนี้นะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเคยซื้อไว้เมื่อปีที่แล้วหรือซื้อเอาไว้ในตอน ก่อนมีนาคม68เนี่ยแล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับอันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับ นะสำหรับรางวัลสำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษ นะครับส่วนครั้งที่2ต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล1ปีหรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับตั้งแต่วันที่1เมษายนถึง15กรกฎาคม2568ก็คือในวันนี้วันที่1เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับสลากออมสินพิเศษ นะครับ1ปี นะ จำนวนเพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะจำนวน31รางวัลกำหนดการออกรางวัลครั้งที่1เนี่ยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่16พฤษภาคม2568 30รางวัลแล้วก็ครั้งที่2วันที่16กรกฎาคม2568จำนวน1รางวัลนั่นเองนะครับธนาคารเองจะนะครับแจ้งนะครับผลการ ออกรางวัลนะครับผ่านเว็บไซต์แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารออมสิน นั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับใน งวดนี้นะครับของ1ปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่614และสลากดิจิทัลนะครับ1ปี นะครับจะเป็นงวดที่613นะครับลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วย เดี๋ยวเราไปดูสลากออมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับทองคำแท่งหนัก10กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป mymo นะครับง่ายๆตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสินพิเศษ1ปีตั้งแต่วันที่1เมษายน2568เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับ1ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล12ครั้ง ราคาขายหน่วยละ100บาทรายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบ1ปีจะได้รับดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ 0.2 ต่อปีนะครับ20 สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วย อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากครบ6เดือนไม่ครบ1ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยซื้อสลากออมสินพิเศษ1ปี1,800,000 บาทจะได้รับ 19,000 หน่วย 18,000 หน่วย 18,000 หน่วยนั้นถูกการันตีนะครับเลขท้าย3ตัวเลขละ80บาทจำนวน18หมายเลข80คูณ18ก็ 1,440 บาทต่องวด 1,440 บาทต่องวดคูณ12ก็ 17,280 บาทและเลขท้าย4ตัวเลขละ200บาทจำนวน1หมายเลขนะครับ200บาทต่องวด200คูณ12ก็ 2,400 บาทนั่นเองนะครับ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท20สตางค์คูณ 18,000 หน่วยเท่ากับ 1,803,600 บาทนะครับถูกรางวัลทุกงวด 1,640 คูณ12ก็ 19,680 บาท 1,803,600 บาทนะครับบวกกับ 19,680 บาทเป็น 1,823,280 บาทเฉพาะผลตอบแทนคือดอกเบี้ยบวกกับถูกรางวัลคือ 23,280 บาทนั่นเอง ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมเด็ดขาดว่าตอนนี้ช่วงนี้นะครับมีรางวัลพิเศษนะครับรางวัลมูลค่า100ล้านบาทห้ามพลาดเด็ดขาดกับสลากออมสินนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ